เดิมทีก็ตั้งเป้าไว้ละค่ะว่าจะปล่อยตัวอย่างหนังใหม่นะคะแดงพระโขนงพร้อมกับงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์ต่อหน้าสื่อมวลชนไปเลย แต่ว่าไปไปมาๆค่ะ กลายเป็นว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ช่วงนี้ยอดผู้ติดเชื้อพุ่ง
ที่โบราณบอกว่าถ้ามองลอดหว่าง
ทำเอาแจ็คแฟนฉันแล้วก็ เอ็กซ์ วัชรพงศ์นะคะถึงกับคอตกค่ะ
จะรู้ว่าใครเป็นผี
เพราะว่าต้องเลื่อนงานเปิดตัวออกไป ทั้งๆที่นี่เป็นผลงานหนังที่หมายมั่นปั้นมือมานานถึง ห้า ปีนะคะ สองเพื่อนรักเขาตั้งใจทำด้วยกันค่ะ แถมยังเป็นงานกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของแจ็คแฟนฉันเขาด้วย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่การมานั่งแท่นผู้กำกับของแจ็คเนี่ยโดนผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะหนังก็ถ่ายทำในช่วงที่มาตรการเนี่ยคุมเข้มเลยทีเดียว ถึงขนาดเคยพักกองมาแล้วนะคะ จนเกือบจะส่งผลกระทบกับการทำ continue ของหนังเรียกว่าเรื่องความต่อเนื่องนะคะ เพราะว่านักแสดงเด็กเนี่ยโตไวค่ะ จนต้องใช้เทคนิคการถ่ายทำนั้นช่วย เช่นมุมกล้องต่างๆ หรือว่าการแต่งหน้า ซึ่งนี่ก็เป็นงานที่วัดใจนะคะ ในฐานะคนเบื้องหลังของแจ็คแฟนฉัน ก็บอกเลยว่าท้าทายค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องของอ่าตัว ออกกองอะครับมัน มันไม่รู้ว่ามันต้องเจออะไรบ้างแล้วมันแบบ มันมันต้องแบบ มีความแบบลุ้นตลอดว่า จะรอดไหมหรือจะอะไรไหมอะไรเงี้ยครับผมก็ลุ้นนะครับลุ้นตลอดว่าว่าแบบ จะหนังเข้าโรงแล้วเหตุการณ์โควิดแบบนี้แล้วมันจะยังไงมันก็ท้าทายแล้วก็มันก็ ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับผมว่าทุกอาชีพแหละครับไม่ได้เกี่ยวกับวงการหนังนะฮะมัน ไม่มีใครอยากเกิดโควิดขึ้นนะฮะ
Acting ต้องต้องต้องยอมให้เขาเลยเหมือนเขามีประสบการณ์มาจากแฟนฉันนะครับเขาเหมือนเขาจะได้วิธีการกำกับมาจากพี่ๆแฟนฉัน แล้วก็พี่ acting coach อย่างครูเงาะอะไรเงี้ยผมว่าเขาเอาวิธีการนั้นมาสอนเด็ก ซึ่งแจ็คทำได้ดีมาก ซึ่งผมก็ยังอึ้งแล้วว่าโอ้โห นี่ขนาดแบบว่าแทบแทบไม่ค่อยได้เข้าประชุม แค่ผมสรุปให้ฟังอะอ่านบทนั่งคุยบทกันแต่แจ็คแบบ เหมือน เข้าใจเด็กด้วย
กำหนดการฉายหนังค่ะเดิมทีวางไว้ที่ปลายเดือนมีนาคมนะคะ แต่ก็อาจจะต้องรอดูสถานการณ์อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ งานกำกับหนังของคุณ เอ็กซ์ วัชรพงศ์เรื่องรักเลยร้อยเอ็ด เจอพิษโควิดนะคะ ก็ต้องเลื่อนฉายมาแล้ว สาม รอบค่ะคุณผู้ชม